มนุษย์เราเกิดจากธรรมชาติเนี่ย
อ่า
เราต้องกลับไปหาธรรมชาติแล้วเอาธรรมชาติเข้ามาแก้ไขตัวเราเองนะครับผมเน้นเรื่องอะไรเน้นเรื่องแบคทีเรีย
ครับ ครับ อ่า
เน้นเรื่องลำไส้
ครับ
เน้นเรื่องหลอดเลือดนะครับเรื่องอาหารอ่ะเดี๋ยวผมคุยเรื่องนี้ให้ฟังไอ้ตัวไนตริกออกไซด์ไนตริกออกไซด์เนี่ย
อาหาร อ่า ครับ
มันเป็นอะไรที่ผมใช้คำว่ามันเป็น สารตัวหนึ่งเป็นโมเลกุลตัวหนึ่งที่ขยายหลอดเลือดของเราเนี่ยให้กว้างให้ใหญ่ให้เดินทางได้สะดวก
ครับ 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 อ่า อืม
ไนตริกออกไซด์มันมีอยู่ทั่วร่างกายเลย
มันทำให้หลอดเลือดเราใหญ่กว้างสะดวก
ใหญ่ ขยายหลอดเลือดนะครับ
ขยาย ครับเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดีของผู้หญิงของผู้ชายเลยของผู้ชายยิ่งดีใหญ่เลยทำให้ผู้ชายเนี่ย
เป่งปังปึงปัง
เขาเรียกโอ้โห บึงปัง
ปึงปัง
ของผู้หญิงเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยกระชับทั้งหมดเลยร่างกาย
กระชับอืม
เอาอย่างนี้ร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยหลอดเลือดเนี่ย
ครับ
ผมใช้คำว่าถ้าต่อกันเนี่ยพันรอบโลกได้หลอดเลือดของเรา
สองรอบครึ่ง
2 รอบครึ่ง ใครหลายคนบอกว่าโอ้ยคุณไปเอาอะไรมาจากไหนเอาอย่างนี้แล้วกันหลอดเลือดฝอยในร่างกายเราเล็กนิดเดียว
อ่า
คุณง่ายๆคุณมีเข็มเข็มหนึ่งเนี่ย
ครับ
จิ้มตรงไหนก็ได้ถ้ามีเลือดออกแสดงว่า
อ่า มีเส้นเลือด
เส้นเลือดก็เหมือนถนน
ถูก
ถ้ารู้ถนนของคุณกินอาหารที่ไม่ดี
ครับครับ
กินไขมันไม่ดีกินไอ้ที่มันมีอนุมูลอิสระเยอะ
อืม ครับ
เส้นเลือดคุณก็กรอบก็แข็งนะครับและไอ้ตัวเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดแดงมันเหมือนจานบินคว่ำเม็ดเลือดแดงเนี่ยผนังเซลล์ทุกผนังเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมี2ชั้น
ครับ ครับ ครับ
2ชั้นมันเป็นไขมันถ้าคุณกินไขมันตัวดีมันก็สามารถลอดเข้าไปที่เส้นเลือดตัวนั้นแล้วนำส่งสารอาหารไปที่จุดที่มันต้องการ
ครับ ต้องการ
ได้ทั้งหมดเลย
อืม
จุดที่มันเล็กเท่าไหนมันก็สามารถนำส่งได้แต่ถ้าคุณกินไขมันไม่ดีไขมันไม่ดีพวก
ครับ ทานแฟต
trans fat พวกไขมันปีศาจนะครับเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าไม่มี
อืม
trans fat แล้วกลายเป็น fully hydrogenated
หนักกว่าเดิมอีก
หนักกว่าเดิมอีกที่มันมีอยู่ในเนยขาวเนยเทียมมาการีนที่เวลาคุณทำโรตีคุณทำไอ้ซาลาเปาผมใช้คำว่าถ้าเลิกได้เลิกเถอะครับอันตรายมาก
ทีวัน เลิกเถอะเลิกเถอะ
และไขมันตัวที่2ที่อันตรายที่สุดก็คือโอเมก้า6น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกฝอยเลวทั้งหมดเลย
อืม
ผมอยากให้คุณใช้น้ำมันมะพร้าว
กลับมาน้ำมันหมู
ใช้น้ำมันไขมันสัตว์ผมว่ายังปลอดภัยน้ำมันถั่วลิสงก็ยังปลอดภัยคุณใช้น้ำมันพวกนี้
อ่าปลอดภัย อ่า
มันเป็นเหมือนกับว่าเอาไขมันพวกนี้มาสร้างผนังเซลล์ทำให้เซลล์ของคุณเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้ที่ไนตริกออกไซด์เนี่ยมันได้มาจากไหนไนตริกออกไซด์เนี่ยมันได้มาจากไนเตรตไนเตรตมันมีอยู่ในตระกูลผักเกือบทุกชนิด
ครับ อ่า ครับ ครับ
อยู่ใน watercress สูงอยู่ใน triple basil triple basil มี3ตัวมีโหระพา
อ่า
มีใบแมงลักมีใบ
อ่า
กะเพราเขาเรียก triple basil
อ่า ครับ
ตัวนี้มันมีไนเตรตสูงแล้ว ไนตริกออกไซด์เนี่ยมันมี ตัวที่เป็นสารตั้งต้นของมันเนี่ยมีอยู่3ตัวด้วยกัน
ครับ
มีไนเตรตนะครับแล้วก็มี
อืม
L-arginine
ครับ
ฟังเอาคร่าวๆแล้วกันได้หลัง
คร่าวๆคร่าว
แล้วก็มีไอตัวน้ำมันโอเมก้า3 เห็นไหมน้ำมันคือโอเมก้า3จากงาขี้ม้อนนี่ช่วยได้ที่ไนเตรตที่อยู่ในผักเนี่ย
ๆครับอืมอืม อืมอืม
น้ำลายเราแบคทีเรียในปากเราเนี่ยมันไปเปลี่ยนเนี่ยทำให้ไนเตรตเนี่ยไปย่อยไนเตรตที่ผักออกมาได้
ครับ อืม
ในผักในผลไม้ออกมาได้เวลาผักผลไม้ไนเตรตผักเข้าไปที่กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารเรามีความเป็นกรดความเป็นกรดมันจะเปลี่ยนไนเตรตเป็นไนไตรท์เปลี่ยนไนไตรท์เป็นไนตริกออกไซด์ ไนตริกออกไซด์มันไปอยู่ในรูปแก๊สอยู่รูปก๊าซก๊าซเนี่ยทั่วร่างกายเนี่ยมันต้องเป็นตัวขยายหลอดเลือดทั้งหมดถ้าหลอดเลือดเราสะอาดผมแนะนำนะฮะหลอดเลือดเราสะอาดหลอดเลือดเราขยายมันก็สามารถนำส่งสารอาหารไปได้นำส่งสารอาหารที่เม็ดเลือดขาวนำส่งสารอาหารให้นำส่งออกซิเจน
ก๊าซ เอาของเสียออกอีก
นำออกซิเจนไปสารต้านอนุมูลอิสระไปโพลีฟีนอลไปดีๆส่งไปเสร็จแล้วก็เอาของเสียกลับมาคาร์บอนไดออกไซด์กลับมา
อ่า ของดีๆทั้งนั้นอ่า เอามาทิ้งทำลายซะ
เอามาที่มาทำลายเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำโอ้โหเนี่ยคืออันตรายทั้งหมดเลยนี่ทำให้มันเป็นภาวะเขาเรียกโรค
ถ้าหลอดเลือดตีบตันล่ะ
NCD
อ่า
เป็นโรคเกาต์เป็นโรคหัวใจตีบโรคเบาหวานเวลาเบาหวานเนี่ยเวลาร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาอินซูลินเนี่ยมันไปบล็อกไนตริกออกไซด์
เบาหวาน อ่า ครับอ๋อ
นี่คือเรื่องแรกเลยคุณจะทำให้ไนตริกออกไซด์มาได้คุณต้องกินไนเตรต
อ่า อ่า
ไนเตรตที่มีอยู่ในผักผลไม้แต่ไนเตรตที่อยู่ในพวกกุนเชียงไส้กรอกไอ้พวกของแปรรูปที่มาใส่ไนเตรตพวกนั้นกินไม่ได้
อันนี้ไม่ดี
อันนี้อันตรายแต่ต้องไนเตรตที่มาจากผักผลไม้เพราะว่าในผักผลไม้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อ่า ผักและผลไม้ ครับ ครับ
ไปขวางกันอยู่นะครับแล้วก็มีน้ำมันโอเมก้า3 ซึ่งมันมาจากไอตัวน้ำมันงาขี้ม้อนน้ำมัน flaxseed นะครับ
อืม อ่า แฟกซีดครับ
และอีกตัวหนึ่งตัวเขาเรียก L-arginine
อ่า
L-arginine มันอยู่ในตระกูลถั่วทุกชนิดแต่เพราะสารตั้งต้นของ
ถั่ว
L-arginine เนี่ยตัวที่3เนี่ยสารตั้งต้นมันอยู่ในแตงโมอ่ะเปลือกขาวๆนะฮะมันมีสารตรงนี้ซิทูรินไอตัวซิทูรินเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ ขาวๆนะ ครับ
อยู่ในเนื้อแดงๆอยู่ในเม็ดผมแนะนำเนี้ยถ้าคนอยากจะให้ไนตริกออกไซด์ง่ายๆเลยนะครับ
อ่า
1โอเมก้า3 สอนทำผักผลไม้เยอะๆ3 ดื่มน้ำนี่เลยครับน้ำแตงโมคุณเอาเปลือกแตงโมเนี่ยเวลาแตงโมมาเนี่ยเอาเปลือกแตงโม
อืม ครับ
ทิ้งให้หมดสีเขียว
อืม
คุณเอาตัวสีขาวเยื่อสีขาวที่สำคัญที่สุด
เวลาหั่นครึ่งมันจะเจอแดงแล้วก็เจอขาวๆแล้วก็เจอเปลือก
เอาเปลือกทิ้ง
เอาเปลือกทิ้ง
เอาเม็ดเอาสีแดงเอาไอ้ตัวเนื้อเยื่อสีขาวเก็บไว้มาปั่นน้ำผักผลไม้
อ่า รวมกันเลย
หรือเอามาปั่นในเครื่องปั่นแล้วก็ดื่มมันเข้าไป
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะทำให้ไนตริกออกไซด์ของร่างกายของเราเยอะขึ้นทีว่าไอ้แตงโมเนี่ยก็สำคัญอีก
เยอะขึ้น อ่า อืม
ผมเห็นเขาปลูกแตงโมเขาเอาเม็ดแตงโมเนี่ยเขาเอาไอ้ตัวฟูราดานเนี่ย
อ่า
ยาฆ่าแมลงฟูราดานใส่เข้าไปในหลุม แล้วก็เม็ดแตงโมหย่อนแล้วก็กบไอ้ฟูราดานพวกนี้มันอันตรายมากเลยมันเป็นตัวยาฆ่าทุกอย่าง แล้วมันก็อยู่ในเนื้อเยื่อของแตงโมแล้วก็กินแตงโมแล้วแตงโมมาก็มีการฉีดยาฆ่าแมลงอยู่ตลอดเวลา
เออ
ผมอยากจะบอกว่าเนี่ย
เออ
ปัญหาของเรา
นะ